รัตนโชติเรืองสุขนะครับรองประธานอำนวยการ
เป็นคลินิกบ้านคูณสุขนะคะคุณสุขค่ะ
รับมอบได้นะครับตัวแทนรับมอบได้นะครับ มาไหมฮะ มีตัวแทนรับ
ที่นี่มีเบียร์
ต่อเลยนะครับ
อะไรนะคะ
หญิงมีเบียร์ชายด้วยเหรอคะ
ค่ะ
มัน
เบียร์หญิงจะผสมน้ำผึ้งหวานขึ้นมานิดหน่อยค่ะแต่ว่าเบียร์ชายก็จะเป็นรสชาติปกติเลยจะไม่ค่อยหวานค่ะ
นะครับถ้าไม่มีชื่อก็ยังไม่ต้องขึ้นรับนะครับถ้า
แล้วเปิดทุกวันไหม
ไม่ได้มาวันนี้นะครับ
ตอนนี้เปิดทุกวันค่ะแต่ว่าเฉพาะเดือนนี้หมอจะเข้าทุกวันพุธค่ะเดือนถัดไปหมอจะเข้าทุกวันแล้วค่ะ
ขอแสดงความยินดีท่านต่อไปนะครับประธานฝ่ายการตลาดนะครับคุณมติชนเบญญาพลอยู่ไหมครับ
แต่คลินิกเนี่ยเปิดทุกวันแต่ว่าถ้าเจอหมอเนี่ยเจอเฉพาะวันพุธ
ใช่ค่ะ
เฉพาะเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
มติชนไม่ได้มานะครับท่านถัดไป
ถ้าต่อไปก็อาจจะมีทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันค่ะ
นะครับ
แล้วเปิดคลินิก
คุณวิไลพรแซ่ตั้งนะครับประธานฝ่ายการ
กี่โมงถึงกี่โมง
เปิด 8:30ถึง 5:30ค่ะ
ตลาดนะครับอยู่ไหมฮะ ไม่อยู่นะครับท่านถัดไปนะครับคุณสิริการชัย
ผลิตภัณฑ์ก็ซื้อได้เลย
ค่ะผลิตภัณฑ์จะอยู่ด้านนี้เลยค่ะ
เมืองราช ประธานฝ่ายการตลาดครับ
ซื้อได้มีครบ
ค่ะ
ก็ซื้อได้ตามรหัสหรือว่าเดินมาซื้อได้เองเลย
โอเคทีพี่แดงนะครับต่อไปคุณสุภการโรจนโสธรนะครับประธานฝ่ายการตลาดนะครับ
ลูกค้าอยากได้ตัวไหนก็มาติดต่อที่เคาน์เตอร์ตรงคลินิกกัญชาตรงนี้ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องผ่านรหัส
อยู่ไม่เอ่ยไม่อยู่ผ่านนะครับ
ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ผ่านรหัสค่ะแต่ในอนาคตกำลัง
คุณวิชัยศรีสาวิทครับประธานฝ่ายการตลาดครับยินดีด้วยนะครับ
ดูอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และมีนวดหน้าด้วยใช่ไหม
มีนวดตัวค่ะเป็นนวดกดจุดค่ะ
อ๋อ นวดกดจุด
ค่ะ
ฝังเข็มอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ขึ้นมันๆเลยนะครับขึ้นมันๆเลยนะครับ
ยังไม่ถึงขั้นฝังเข็มค่ะจะเป็นนวดเฉยๆนวดด้วยน้ำมันกัญชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีกล้องถ่ายรูปให้ทุกสถานีนะครับ
ค่านวดแพงไหม
แล้วแต่เคสค่ะทั้งนี้ทั้งนั้น
มีช่อง
ต้องให้หมอพิจารณาในการนวด
โอ้หมอสั่งถึงจะได้นวด
หมอชาแนลนะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านถัดไปนะครับคุณสมประสงค์รงพยาคม
ส่วนมากจะเป็นคนไข้ อัมพฤกษ์อัมพาตอย่างนั้นเหรอ
ประธานฝ่ายการตลาด
ประมาณนั้นค่ะ
ถึงนวด
นะครับอยู่ไหมครับ
แต่ในอนาคตถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะนวดแบบว่าไม่ต้องให้หมอสั่งอย่างเงี้ยคือตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการว่าจะเป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่า
นี่น้องปี 5 นะครับที่อยู่นะครับคุณสิริกรคนโทพรมราช
นวดผ่อนคลาย
ประธานฝ่ายการตลาดนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
คุณเยาวรัตน์
ขอบคุณนะคะ
นาครัตน์ครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่นี่เลย โอเคครับคุณอนันต์ไทยวิทยากร มีตัวแทนรับครับเชิญครับ คุณอนุพันธ์วิจารณันท์นะครับประธานฝ่ายการตลาดเอ้า
อันนี้จะเป็นห้องนวด
อันนี้ก็รับให้ทีมงานนะครับยินดีด้วยนะครับ
ให้คุณหมอ
คุณวิโรจน์ธรรมรัตน์ครับประธานฝ่ายการตลาดนะครับ
กำลังจ่ายยา
ไม่อยู่นะครับ คุณไพวันเหลงสุดใจ
ใช้กัญชาทั้งหมด
คุณกนกวรรณพุทธวัฒน์นะครับอันนี้จากเชียงใหม่นะครับ
ห้องผลิตภัณฑ์ ในห้องตรวจค่ะ
คุณโบเรียวงพระครูครับเชิญครับ ไหนไปประกาศคนเชิญไปประกาศอยู่ไหนครับ โบเรียนครับโบเรียน
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ